สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC วันนี้ก็มาตามบั้งไฟนะครับผม สมจิตมอเตอร์นะครับ แล้วเราก็มาลุ้นว่าเราจะเจอน้องพราวอีกไหมครับ แล้วเราก็เจอน้องพราวคนสวยอีกแล้วครับ สวัสดีครับผม น้องพราวคนสวยนะครับ โอ้โห ไหว้สวยมากเลยนะครับ FC เยอะแยะมากมาย เอาน้องโฟล์ค <laughs> ขออภัยครับ ลุงหลอดจำผิดนะครับ <laughs> คนละคนกันนะครับ โอ้ นี่คือน้องโฟล์คนะครับ FC มากมายเลยนะครับ ที่ติดตามนะครับผม ก็ยอดวิวก็พุ่งเลยนะครับ สำหรับช่องลุงหลอด FC นะครับ วันนี้ลุงหลอดก็จะขออนุญาตน้องโฟล์คลงอีกนะครับ เพื่อให้ FC ได้ชื่นชมกันนะครับ
ก็ทำตัวดี
<laughs> ก็ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ มาลุ้นให้กำลังใจเธอสู้ๆ นะครับ น้องโฟล์คนะครับ ไม่จำผิดแล้วนะครับ ชื่อน้องโฟล์คครับ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
มือต่อผู้